วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในกิจกรรม ตักบาตรทางน้ำ นาวาภิกขาจาร แต่งไทยใส่บาตร ย้อนวิถีชาวพุทธ คนลุ่มแม่น้ำท่าจีน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี คณะครู และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย จังหวัดสุพรรณบุรี